ศิลาจารึกแห่งเงาบทกวีที่สถิต ในยุคสงครามแห่งซามูไรและนินจา บทกวีโบราณสลักบนหิน เก่าแก่กลายเป็นมรดกแห่งปัญญาที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แม้ร่างของผู้พูดจะดับสูญ คำสอนยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ นี่คือนิทานปรัชญาญี่ปุ่นที่ผสมผสานตำนานซามูไรนินจา และประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น บอกเล่าเรื่องราวการค้นหาความจริง และความหมายของชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง บทที่หนึ่งร่องรอยบนศิลา บทที่หนึ่งร่องรอยบนศิลาเสียงดาบปะทะกันดังก้องในหุบเขาเสียงร้องคำรามของทหาร เสียงม้าศึกควบตะบึง ทั้งหมดสมปนเปกันเป็นโศกนาฏกรรมแห่งสงครามกลางเมืองเคนจิ ซามูไรหนุ่มผู้มีสายเลือดแห่งนักรบไหลวิวในกายอยู่วิ่งฝ่าดังหญ้าสูงชัน หลบหลีกคมดาบและลูกธนูที่พุ่งเข้ามาเป็นห่าฝน เขาเหนื่อยล้าบาดแผลมากมากมายประดับอยู่บนร่างกาย แต่เขายังคงวิ่งต่อไปจุดมุ่งหมายเดียวของเขาคือการเอาชีวิตรอด เขาพลัดหลงจากกองทัพหลังจากถูกซุ่มโจมตีเมื่อสามวันก่อนเพื่อนร่วมรบของเขาฮายาเตะและเซนโซ หายสาบสูญไปในความมืดมิด เคนจิภาวนาให้พวกเขาปลอดภัย แต่ในใจลึกๆ เขาก็รู้ดีว่าโอกาสรอดชีวิตในสงครามนั้นช่างช่างริบหรี่ ในขณะที่เขากำลังจะหมดหวัง เคนจิก็สังเกตเห็นแสงเรืองรองลอดออกมาจากพุ่มไม้หนาทึบด้วยความสงสัยใคร่รู้ เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจ เมื่อแหวกพุ่มไม้เคนจิก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า มันคือศิลาจารึกโบราณขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าลึก ศิลาจารึกนั้นถูกปกคลุมไปด้วยมอสและตะไคร่น้ำ แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาของเคนจิมากที่สุด คือบทกวีที่สลักอยู่บนศิลา บทกวีนั้นถูกสลักด้วยภาษาโบราณที่เขาไม่คุ้นเคย แต่เขาก็รู้สึกได้ถึงพลังอำนาจบางอย่างที่แผ่ออกมาจากศิลาจารึกนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เคนจิเริ่มสำรวจศิลาจารึกอย่างละเอียด เขาพบว่ามีร่องรอยของการบูชา และพิธีกรรมโบราณอยู่รอบๆศิลาจารึก ราวกับว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในอดีต เคนจิจับจ้องไปที่บทกวี เขาพยายามถอดความหมายของมัน แต่ก็ไม่เป็นผลตัวอักษรเหล่านั้นดูเหมือนจะซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ ความลับที่รอคอยให้ใครสักคนมาเปิดเผย เคนจิถอนหายใจ เขาตระหนักดีว่าการถอดความหมายของบทกวีนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการศึกษาศิลาจารึกแห่งนี้ บางทีบทกวีนี้อาจจะมีความหมายบางอย่างที่เชื่อมโยงกับสงครามที่เขากำลังเผชิญอยู่ หรืออาจจะมีความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เขาเริ่มจดจำตัวอักษรแต่ละตัว พยายามเปรียบเทียบกับภาษาโบราณอื่นๆที่เขาเคยเรียนรู้มาเคนจิใช้เวลาหลายชั่วโมงในการศึกษาศิลาจารึกไม่สนใจความหิวโหยและความเหนื่อยล้าในที่สุด เขาก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เขาเริ่มถอดรหัสคำบางคำได้ และเริ่มปะติดปะต่อความหมายของบทกวีได้ทีละเล็กทีละน้อยบทกวีนั้นกล่าวถึงเงา และแสงสว่างการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่วและการแสวงหาความจริง เคนจิรู้สึกว่าบทกวีนี้ไม่ได้เป็นแค่กวีธรรมดาดา แต่มันเป็นเหมือนคำทำนายหรือคำเตือน ที่กำลังบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในขณะที่เคนจิกำลังจดจ่ออยู่กับการถอดความหมายของบทกวี เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากด้านหลังเขาหันกลับไปมองด้วยความตกใจและก็ต้องพบกับชายร่างใหญ่ สวมชุดเกราะสีดำสนิทยืนอยู่ตรงนั้นชายคนนั้นถือดาบยาวที่ดูน่าเกรงขาม และมีดวงตาสีแดงก่ำที่จ้องมองมาที่เคนจิอย่างดุดันเจ้ากล้าดียังไงมาแตะต้องศิลาจารึกแห่งนี้ ชายชุดดำถามด้วยน้ำเสียงเยี่ยมเสียงเย็นเยียบศิลาจารึกนี้เป็นของข้าและข้าจะไม่ยอมให้ใครมายุ่งเกี่ยวเกี่ยวเคนจิรู้ทันทีว่าเขาได้พบกับศัตรูที่แข็งแกร่งเขาเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ แต่เขาก็รู้ดีว่าโอกาสที่จะเอาชนะชายชุดดำนั้นช่างน้อยนิดเหลือเกิน บทที่สองเงาแห่งนินจา บทที่สองเงาแห่งนินจาแสงจันทร์นวลสองล่อผ่านแมนไม้หนาทึบเคนจิยืนตระหง่านอยู่หน้าศิลาจารึกแห่งเงา หินผาโบราณที่สลักสลาวด้วยอักษรโบราณที่บรรจุบทกวีอันล้ำค่าเซนโซ อาจารย์ของเขาเคยกล่าวไว้ว่า ศิลาจารึกนี้มิได้เพียงแผ่นหิน หากแต่เป็นประตูสู่ความเข้าใจอันลึกลึกซึ้งเกี่ยวกับโลกแห่งจิตวิญญาณและการต่อสู้ เคนจิกำลังทบทวนบทกวีหนึ่งในใจ เมื่อสายลมเย็นเยือกพัดโชยมาพร้อมกับความรู้สึกอันตรายที่แฝงเร้น ฉับพลันเงาดำมืดปรากฏกายขึ้นจากความมืดมิดนินจาลึกลับสวมชุดดำสนิท ใบหน้าถูกปิดบังด้วยผ้าคลุมเผยให้เห็นเพียงดวงตาที่คมกริบราวกับเหยี่ยวเขาคือฮายาเตะ นินจาผู้มีชื่อเสียงในด้านความเร็วและความอำมหิต ฮายาเตะไม่เอวาจาใดๆพุ่งเข้าโจมตีเคนจิอย่างรวดเร็ว ดาบคาตานะในมือวัดผ่านอากาศด้วยความแม่นยำเคนจิรู้ตัวว่าตกอยู่ในอันตราย เขาตั้งสติและตอบโต้การโจมตีด้วยดาบไม้ที่เขาฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กเสียงดาบปะทะกันดังก้องในความเงียบสงัด การปะทะกันของทั้งสองรวดเร็วและรุนแรงฮายาเตะใช้ความเร็วและความคล่องตัวเข้าโจมตี ในขณะที่เคนจิพยายามตั้งรับและหาช่องโหว่ในการโจมตีสวนกลับเจ้าต้องการอะไรเคนจิถามเสียงดัง ขณะที่ปัดป้องการโจมตีของยาเตะศิลาจารึกแห่งเงา ฮายาเตะตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชามันเป็นของข้า เคนจิขมวดคิ้วด้วยความสงสัยทำไมเจ้าถึงต้องการมันเรื่องนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ ฮายาเตะตอบกลับด้วยท่าทีเย่อหยิ่ง ส่งศิลาจารึกมาแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้าข้าไม่มีวันยอม เคนจิตอบกลับอย่างหนักแน่นข้าจะปกป้องศิลาจารึกนี้จนถึงลมหายใจสุดท้าย ฮายาเตะหัวเราะเยาะเจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถปกป้องมันจากข้าได้หรือช่างน่าขันสิ้นดี ว่าแล้วฮายาเตะเพิ่มความเร็วในการโจมตีดาบคาตานะของเขาเคลื่อนไหวราวกับสายฟ้าฟาด เคนจิเริ่มรับมือกับการโจมตีที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆไม่ไหวเขาถอยร่นแปลงหลักข้าไม่เข้าใจเคนจิพูด ทำไมเจ้าถึงต้องการศิลาจารึกนี้มันเป็นเพียงบทกวีโบราณมันไม่ใช่แค่บทกวีฮายาเตะตอบ มันคือแผนที่นำทางไปสู่พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ พลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้พลังอำนาจ เคนจิถามด้วยความสงสัยใช่แล้วฮายาเตะตอบศิลาจารึกแห่งเงาเงาซ่อนความลับของวิชานินจาลับสุดยอด หากข้าได้ครอบครองมัน ข้าจะกลายเป็นนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เคนจิเข้าใจถึงแรงจูงใจของฮายาเตะแล้ว เขาไม่ต้องการศิลาจารึกเพื่อความรู้หรือความเข้าใจแต่ต้องการมันเพื่อแสวงหาอำนาจ เคนจิรู้ว่าเขาต้องหยุดฮาตยาให้ได้ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม เขาตั้งท่าเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้อีกครั้ง ดวงตาของเขาเต็มด้วยความมุ่งมั่นเจ้าจะไม่มีวันได้มันไป เคนจิกล่าวข้าจะปกป้องศิลาจารึกนี้จากเจ้าการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งรุนแรงและดุดันกว่าเดิม ทั้งสองนินจาต่างใช้ทักษะและความสามารถทั้งหมดที่มี เคนจิพยายามใช้ประโยชน์จากความรู้ที่เขาได้เรียนรู้จากเซนโซอาจารย์ของเขา เขาใช้การเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วและเทคนิคการหลบหลีกเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของฮายาเตะ ในขณะที่ฮายาเตะใช้ความเร็วและความแม่นยำในการโจมตีอย่างต่อเนื่อง บทที่สามคำสอนของปรมาจารย์ เคนจิและฮายาเตะเดินทางลึกเข้าไปในหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา พวกเขาเดินตามทางเดินแคบๆที่คดเคี้ยวไปตามไหล่เขาจุดหมายปลายทางของพวกเขาคือสำนักดาบเก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่ ซึ่งเป็นที่พำนักของปรมาจารย์เซนโซ ผู้เป็นที่เขาพนับถือในหมู่ผู้ฝึกดาบ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงลานฝึกที่ถูกทิ้งร้างมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมและมีซากปรักพังของอาคารเก่าแก่ เคนจิกวาดสายตามองไปรอบๆด้วยความสงสัยที่นี่คือสำนักดาบหรอฮายาเตะ ดูเหมือนว่ามันจะถูกทิ้งร้างไปนานแล้ว ฮายาเตะพยักหน้า อาจารย์เซนโซไม่ต้องการความวุ่นวาย เขาต้องการความสงบเพื่อบำเพ็ญเพียรดังนั้น เขาจึงเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปใกล้สิ่งก่อสร้างที่ยังคงสภาพดีที่สุด ประตูไม้บานใหญ่ก็เปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นร่างของชายชราที่ยืนอยู่เบื้องหลัง เขาคือปรมาจารย์เซนโซ ดวงตาของเขามีประกายแห่งปัญญา และความเมตตาแม้ว่าจะมีริ้วรอยแห่งวัยปรากฏอยู่บนใบหน้าเคนจิ เซนโซกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่ง ข้ารู้ว่าเจ้าจะมาเคนจิโค้งคำนับ อย่างปรมาจารย์เซนโซ ข้ามาที่นี่เพื่อขอขอคำแนะนำจากท่านเกี่ยวกับศิลาจารึกแห่งเงา และบทกวีที่สถิตอยู่ ได้เซนโซพยักหน้าและเชื้อเชิญให้พวกเขาเข้าไปห้องโถงเล็กๆภายในห้องมีเพียงเสื่อทาทามิเก่าๆ และแท่นบูชาเล็กๆ ที่มีดาบคาตานะวางอยู่ เล่าเรื่องทั้งหมดให้ข้าฟัง เซนโซกล่าวขณะที่นั่งลงบนเสื่อทาทามิ เคนจิเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เซนโซฟัง ตั้งแต่การค้นพบศิลาจารึกแห่งเงาในซากปรักหักพังโบราณ ไปจนถึงความฝันประหลาดที่เขาเห็น เคนจิไม่เลยรายละเอียดใดทั้งสิ้น เมื่อเคนจิเล่าจบเซนโซก็เงียบไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่ได้ยิน จากนั้นเขาก็เริ่มอธิบายความหมายของบทกวีที่สถิตอยู่บนศิลาจารึก บทกวีนั้นเป็นคำทำนายถึงภัยพิบัติที่จะเกิดเซนโซกล่าว เงาที่กล่าวถึงในบทกวีนั้น ไม่ใช่แค่เงามืดธรรมดา แต่มันคือพลังแห่งความชั่วร้ายที่กำลังจะตื่นขึ้น พลังที่สามารถกลืนกินโลกทั้งใบ เซนโซอธิบายว่าศิลาจารึกแห่งเงาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น แผนการที่เกี่ยวข้องกับอดีตปัจจุบันและอนาคต พลังแห่งความชั่วร้ายที่ถูกกักขังไว้กำลังหลั่งพยายามที่จะหลุดพ้น และมันต้องการภาชนะที่จะใช้เป็นสื่อกลางในการปลดปล่อยพลังของมัน เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกเคนจิเซนโซกล่าว เจ้าคือผู้ที่สามารถหยุดยั้งภัยพิบัติครั้งนี้ได้ แต่หนทางข้างหน้าของเจ้าจะเต็มไปด้วยอันตรายและความยากลำบาก เซนโซเตือนเคนจิว่าศัตรูของเขาไม่ได้มีเพียงแค่พลังแห่งความชั่วร้ายเท่านั้น แต่ยังมีผู้ที่ต้องการใช้พลังนั้นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของตนเองอีกด้วย คนเหล่านี้จะทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางเคนจิ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กำลังการหลอกลวง หรือแม้กระทั่งการทยศ จงระวังผู้ที่เจ้าไว้ใจเซนโซกล่าว เพราะในยามที่มืดมิดที่สุด แม้แต่คนที่ใกล้ชิดเจ้าที่สุดก็อาจกลายเป็นศัตรูได้เซนโซมอบดาบคาตานะเก่าแก่ให้แก่เคนจิ ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่สืบทอดกันมาในสำนักดาบของเขา เป็นเวลาหลายชั่วอายุคน ว่ากันว่าดาบเล่มนี้มีพลังวิเศษที่สามารถขับไล่ความชั่วร้ายได้ จงใช้ดาบเล่มนี้ด้วยความระมัดระวัง เซนโซกล่าว เพราะมันเป็นทั้งอาวุธและภาระ จงจำไว้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ดาบ แต่อยู่ที่จิตใจของเจ้าเอง บทที่สี่ทางแยกแห่งชะตากรรม บทที่สี่ทางแยกแห่งชะตากรรม เคนจิยืนอยู่หน้าศิลาจารึกแห่งเงา แสงจันทร์สาดส่องลงมาทำให้ตัวอักษรโบราณเรือรองราวกับมีชีวิต บทกวีที่สถิตอยู่ในศิลาจารึกได้ถ่ายทอดความรู้ และความลับมากมายให้แก่เขา ความรู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างสิ้นเชิง แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถนำไปสู่ความหายนะได้เช่นกัน ฮายาเตะยืนอยู่ข้างๆเคนจิดวงตาของเขาจับจ้องอยู่ที่ศิลาจารึกด้วยความเคารพ ท่านเคนจิ ท่านจะทำอย่างไรต่อไปความรู้ที่ท่านได้รับมานี้ จะนำไปใช้ในทางใด ฮายาเตะถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง เคนจิเงียบไปครู่หนึ่ง ความขัดแย้งภายในจิตใจของเขากำลังปะทุขึ้นอย่างรุนแรง เขาต้องการที่จะใช้ความรู้ที่ได้มาเพื่อช่วยเหลือผู้คนสร้างโลกที่สงบสุขและยุติธรรม แต่เขาก็หวาดกลัวว่าอำนาจนั้นจะกัดกินเขา เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนที่เขาไม่อยากจะเป็นข้ายังไม่แน่ใจ เคนจิตอบอย่างอ่อนแรง ความรู้ที่ข้าได้รับมันมากๆไม่เกินไป ข้ายังไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร เซนโซเดินเข้ามาใกล้ ทั้งสามยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด แสงจันทร์ยังคงสาดส่องลงมา ราวกับเป็นพยานในการตัดสินใจครั้งสำคัญของเคนจิ ท่านเคนจิอย่ากลัวที่จะเลือก เซนโซกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทุกการตัดสินใจมีความเสี่ยง แต่การไม่ตัดสินใจเลยก็คือความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่กว่าเซนโซมองไปที่ดวงตาของเคนจิ จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของท่าน และจงเลือกเส้นทางที่ท่านคิดว่าถูกต้อง คำพูดของเซนโซให้เคนจิเริ่มคิดทบทวน เขาหลับตาลงและสูดหายใจลึกๆ เขาพยายามที่จะสงบจิตใจและฟังเสียงภายในของตัวเองในที่สุดเขาก็พบคำตอบ เคนจิลืมตาขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เขาหันไปมองฮายาเตะและเซนโซด้วยรอยยิ้ม ข้าตัดสินใจแล้ว เคนจิกล่าว ข้าจะใช้ความรู้ที่ได้จากศิลาจารึก เพื่อปกป้องผู้คนและสร้างโลกที่สงบสุข เขากำมือแน่น ข้าจะไม่ยอมให้อำนาจมาครอบงำข้า ข้าจะใช้มันด้วยความระมัดระวัง และด้วยความรับผิดชอบ ฮายาเตะและเซนโซพยักหน้าด้วยความยินดี พวกเขาเชื่อมั่นในตัวเคนจิและรู้ว่าเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ข้าจะอยู่เคียงข้างท่าน ฮายาเตะกล่าว ข้าจะช่วยท่านปกป้องผู้คน และข้าจะคอยเตือนสติท่านเสมอ ข้าก็จะอยู่เคียงข้างท่านเช่นกัน เซนโซกล่าว ข้าจะช่วยท่านวางแผน และข้าจะคอยสนับสนุนท่านในทุกๆทาง เคนจิยิ้มให้กับเพื่อนทั้งสองของเขา เขารู้สึกขอบคุณที่มีพวกเขาอยู่เคียงข้าง เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เขาจะเผชิญหน้ากับอนาคตด้วยความกล้าหาญและด้วยความหวังนั้น ทางแยกแห่งชะตากรรม เคนจิได้เลือกเส้นทางของตนเอง เส้นทางที่จะนำเขาไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่ เส้นทางที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของเขา และเส้นทางที่จะกำหนดอนาคตของเขาและโลกทั้งใบ เส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังและความเป็นไปได้ การเดินทางของเคนจิเพิ่งเริ่มต้นขึ้น บทที่ ห้า การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย บทที่ ห้า การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย เสียงดาบกระทบกันดังก้องสะท้อนไปทั่วหุบเขา เคนจิและฮายาเตะยืนเผชิญหน้ากันอีกครั้ง แววตาของทั้งคู่เต็มด้วยความมุ่งมั่น และความเศร้าสร้อย ความสัมพันธ์ของพวกเขาถูกถักทอด้วยเส้นใยแห่งมิตรภาพความแค้น และความเข้าใจผิด บทกวีแห่งเงาได้นำพวกเขามาสู่จุดนี้ จุดที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องถูกตัดสินฮายายาเตะทำไมไหม เคนจิถามเสียงแผ่วเบา ความรู้สึกผิด และความเสียใจยังคงกัดกินหัวใจของเขา เจ้าไม่เข้าใจหรอกเคนจิ ฮายาเตะตวาดกลับ น้ำเสียงของเขาเจือไปด้วยความโกรธและความผิดหวัง เจ้าไม่เคยรู้ว่าการสูญเสียสิ่งที่รักไปมันเจ็บปวดแค่ไหนการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น ดาบของทั้งสองฝ่าฟันเข้าใส่กันอย่างรวดเร็วและรุนแรง เคนจิใช้ความรู้ที่ได้จากศิลาจารึกแห่งเงาในการต่อสู้ เขาอ่านการเคลื่อนไหวของฮายาเตะเตได้อย่างแม่นยำ และตอบโต้ได้อย่างท่วงทีฮายาเตะเองก็เช่นกัน เขามีความเข้าใจในบทกวีอย่างลึกซึ้ง และใช้มันเพิ่มพูนพลังและความเร็วของเขา การต่อสู้ของพวกเขาไม่ใช่แค่การประลองดาบ แต่การประลองความรู้และความเข้าใจในบทกวีโบราณ เซนโซเฝ้ามองการต่อสู้จากที่ไกลๆ หัวใจของเขาเต็มด้วยความกังวล เขารู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล ในระหว่างการต่อสู้ เคนจิเริ่มตระหนักถึงความหมายที่แท้จริงของบทกวีแห่งเงา มันไม่ได้เพียงแค่บทกวีที่กล่าวถึงความมืดมิดและความสิ้นหวัง แต่เป็นบทกวีที่สอนให้รู้จักการให้อภัยและการปล่อยวาง เคนจิพยายามที่จะสื่อสารความเข้าใจนี้ให้กับฮายาเตะ เขาหวังว่าฮายาเตะจะสามารถปล่อยวางความแค้น และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ฮายาเตะความแค้นไม่ได้ช่วยอะไร เคนจิพูดในขณะที่ปัดป้องกันโจมตีของฮายาเตะ ปล่อยวางมันซะ แล้วเจ้าจะพบกับความสงบสุข ฮายาเตะชะงักไปเล็กน้อย คำพูดของเคนจิทำให้เขาหวนนึกถึงอดีต ความทรงเกี่ยวกับครอบครัวที่เขารัก ความสุขที่เขาเคยมี ความเจ็บปวดจากการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไหลบ่าเข้ามาในจิตใจของเขา ฮายาเตะเริ่มสั่นเทิม น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาค่อยๆลดดาบลงข้าข้าไม่รู้ ฮายาเตะพูดเสียงสั่นเครือ ข้าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เคนจิเดินเข้าไปฮายาเตะอย่างช้าๆ เขาเอื้อมมือไปแตะบ่าของฮายาเตะ ข้าจะช่วยเจ้า เคนจิพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เราจะช่วยกันฮายาเตะเงยหน้าขึ้นมองเคนจิ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวัง และความขอบคุณทั้งสองยืนอยู่เคียงข้างกัน มองไปยังอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อนาคตที่พวกเขาจะสร้างขึ้นด้วยกัน บทที่หกมรดกที่สืบทอด บทที่หกมรดกที่สืบทอด สงครามอันยาวนานได้สิ้นสุดลงแล้ว ความเงียบสงบกลับคืนสู่แผ่นดินที่เคยนองเลือด แสงตะวันสีทองสาดส่องลงมายังซากปรักหักพังของสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ เคนจิและฮายาเตะยืนอยู่เบื้องหน้าศิลาจารึกแห่งเงา ร่องรอยแห่งสงครามปรากฏอยู่ทั่วร่างของทั้งคู่ แต่ดวงตาของพวกเขากลับเปล่งประกายด้วยความหวังและความมุ่งมั่นเซนโซได้จากไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันเจ็บปวดและการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเขา แต่คำสอนและปัญญาที่สลักอยู่บนศิลาจารึกแห่งเงายังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ นี่คือมรดกที่เซนโซต้องการจะส่งต่อให้คนรุ่นหลัง และเป็นหน้าที่ของเคนจิและฮายาเตะที่จะสานต่อเจตนารมณ์นั้นฮายาเตะเราจะทำอย่างไรต่อไป เคนจิเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาฮายาเตะมองไปยังศิลาจารึกด้วยสายตาแน่วแน่ เราจะสืบทอดคำสอนจากศิลาจารึกแห่งเงาเราจะแบ่งปันปัญญาและความรู้ให้กับทุกคน เพื่อให้ความผิดพลาดในอดีตอดีตไม่เกิดขึ้นอีกทั้งสองตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆทั่วทั้งแผ่นดินพวกเขาเล่าเรื่องราวของสงครามความเสียสละและความสำคัญของความสามัคคี พวกเขาสอนให้ผู้คนรู้จักการใช้พลังแห่งเงาอย่างถูกต้อง และเตือนสติถึงอันตรายของการใช้พลังในทางที่ผิด เคนจิและฮายาเตะกลายเป็นครูและผู้นำพวกเขาสร้างโรงเรียนและศูนย์ฝึกอบรม เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้และฝึกฝนทักษะพวกเขาส่งเสริมให้ผู้คนคิดวิเคราะห์ ตั้งคำถาม และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง พวกเขาเชื่อว่าการศึกษาคือทางเดียวที่จะนำไปสู่สันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน การเดินทางของเคนจิและฮายาเตะไม่ได้ราบรื่นเสมอไปพวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายและความยากลำบากมากมายผู้คนบางส่วนยังคงหวาดกลัวและไม่ไว้วางใจพลังแห่งเงาบางคนพยายามที่จะใช้พลังนั้นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่เคนจิและฮาเตะไม่เคยย่อท้อพวกเขาอดและพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทัศนะของผู้คน พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความเมตตาและความเข้าใจ พวกเขาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและให้กำลังใจผู้ที่สิ้นหวัง พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังแห่งเงาสามารถใช้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ได้หากใช้อย่างถูกต้องและมีสติ เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนเริ่มเข้าใจและยอมรับคำสอนของเคนจิและฮายาเตะหมู่บ้านต่างๆเริ่มที่จะร่วมมือกันและแบ่งปันทรัพยากรความขัดแย้งและความรุนแรงลดน้อยลง และความสงบสุขเริ่มที่จะหยั่งรากลึกลงในจิตใจของผู้คน เคนจิและฮายาเตะไม่ต้องการที่จะเป็นฮีโร่หรือผู้กอบกู้ พวกเขาเพียงต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโลกที่ดีกว่า พวกเขาเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้ หากทุกคนมือกัน และมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ดี ได้ศิลาจารึกแห่งเงายังคงอยู่นานที่เดิมเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาความหวัง และการเปลี่ยนแปลง มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าอดีตสามารถสอนบทเรียนอันมีค่า และอนาคตสามารถสดใสได้ หากเราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมอย่างสันติ เคนจิและฮายาเตะใช้เวลาหลายปีในการเดินทางและสอนสั่งผู้คน พวกเขาได้พบเจอผู้คนมากมาย ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และได้เห็นเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ พวกเขาภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้ทำ และพวกเขารู้ว่าเซนโซจะภูมิใจในตัวพวกเขาเช่นกันวันหนึ่ง เคนจิและฮายาเตะกลับมาอย่างศิลาจารึกแห่งเงา พวกเขาแก่ชราลงมากแล้ว แต่ดวงตาของพวกเขายังคงเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นและความหวัง พวกเขานั่งลงเบื้องหน้าศิลาจารึก และมองดูตัวอักษรที่สลักอยู่บนนั้น เราได้ทำตามคำสัญญาแล้ว เคนจิเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ฮายาเตะพยักหน้า แต่การเดินทางยังไม่สิ้นสุด ตราบใดที่ยังมีผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือตราบใด ที่ยังมีผู้ที่ต้องการความรู้ เราจะยังคงสืบทอดสอมสอนจากศิลาจารึกแห่งเงาต่อไป เคนจิและฮายาเตะรู้ว่า พวกเขาจะไม่สามารถอยู่ตลอดไปได้ แต่พวกเขามั่นใจว่าคำสอนของพวกเขาจะยังคงอยู่ต่อไปในจิตใจของผู้คน และศิลาจารึกแห่งเงาจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง เมื่อแสงสุดท้ายของวันสาดส่องลงมาอย่างศิลาจารึกแห่งเงา เคนจิและฮายาเตะมองหน้ากันและยิ้ม พวกเขารู้ว่าพวกเขาได้สร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ และพวกเขาจะถูกจดจำตลอดไปในฐานะ ผู้สืบทอดแห่งศิลาจารึกแห่งเงา และเรื่องราวของเคนจิและฮายาเตะได้กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา ตำนานของผู้กล้าที่สืบทอดปัญญาจากศิลาจารึกแห่งเงา และนำแสงสว่างมาสู่โลกที่มืด เซนโซผู้เสียสละชีวิตตนเองเพื่อปกป้องผู้อื่น เคนจิผู้เปี่ยมความเมตตาและความเข้าใจ และฮายาเตะผู้แน่วแน่และมุ่งมั่นทั้งสามคือสัญลักษณ์แห่งความหวังและการเปลี่ยนแปลง พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้ในความมืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างที่สามารถนำทางเราไปสู่หนทางที่ถูกต้องได้ ศิลาจารึกแห่งเงายังคงตั้งตระหง่านอยู่นาน ที่เดิมเป็นพยานถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของความสามัคคี ความเมตตาและปัญญา ตราบใดที่ยังมีผู้ที่อ่านและเรียนรู้จากศิลาจารึกแห่งเงาคำสอนของเซนโซเคนจิ และฮายาเตะจะยังคงอยู่ต่อไปชั่วนิรันดร์ และโลกใบนี้ก็จะยังคงเป็นสถานที่ที่สวยงามและน่าอยู่ภาพ ศิลาจารึกแห่งเงาที่ยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์